สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูสุดเย็นซาบซ่า ชาเขียวมิ้นท์หอมกลิ่นชาเขียวรสนมกลมกล่อมตัดกับรสมิ้นท์หวานหวานซ่าซ่าอร่อยแบบไม่น่าเชื่อเลย เราเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีชาเขียวแล้วก็ไซรัปมิ้นท์ค่ะ วันนี้ลี่ใช้ชาเขียวไทยชาแบรนด์เป็นชาเขียวเหนือเชียงรายนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกยี่ห้อที่ตัวเองสะดวกซื้อ ไซรัปก็จะนิยมใช้ไซรัปมิ้นท์นะคะ เนื่องจากราคาไม่สูงเกินไปร้อยต้นๆ เริ่มที่ส่วนผสมชั้นล่างแก้วแรก สิบหก ออนซ์ นมพาสเจอร์ไรซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร ลี่ใช้นมเมจิค่ะ แก้วกลาง สิบแปด ออนซ์ นมพาสเจอร์ไรซ์ สี่สิบห้า มิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมพาสเจอร์ไรซ์ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นหรือใช้นมวัวต้มก็ได้ค่ะ นมข้นจืดแก้ว สิบหก ออนซ์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด ออนซ์ สามสิบ มิลลิลิตร และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สามสิบห้า มิลลิลิตร ต่อมาเป็นนมข้นหวานแก้วแรกใส่นมข้นหวาน สิบห้า มิลลิลิตร เราจะไม่เน้นหนักนมมากนะคะ เราจะไปเน้นที่มิ้นท์ค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่นมข้นหวานเลยใส่มิ้นท์อย่างเดียวก็จะไม่ค่อยกลมกล่อมนะคะ แก้วกลางนมข้นหวาน สิบห้า มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร และส่วนผสมหลักอีกอย่างก็คือไซรัปมิ้นท์ค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ส่วนแก้ว สิบแปด ออนซ์ ไซรัปมิ้นท์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เท่ากัน แก้ว สิบหก กับแก้ว สิบแปด เนี่ยส่วนผสมจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ไซรัปมิ้นท์ สามสิบ มิลลิลิตร ทีนี้เราก็มาคนส่วนผสมชั้นล่างให้นมกับมิ้นท์เนี่ยเขาละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ สูตรนี้ลี่ทำ two-tone ใครอยากทำ three-tone ให้เอานมข้นหวานกับมิ้นท์ผสมไว้ชั้นล่าง ชั้นกลางเทนมข้นจืดกับนมพาสเจอร์ไรซ์ และชั้นบนคือชาเขียว แก้วแรก สิบหก ออนซ์ ใส่ชาเขียวที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ชักชาสลับไปมา สี่ รอบ แช่ชาไว้เลยจ้า สอง นาทีเขาจะได้เข้มข้นขึ้น ตอนเทก็ยกถุงกรองชาสูงๆนะคะ เขาจะได้มีกลิ่นหอมมากขึ้น บีบสกัดน้ำชาเขียวให้ได้อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้วแรก แก้วสอง สิบแปด ออนซ์ ชาเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ชอบชาเข้มก็ตักพูน ชอบกลมกล่อมก็ตักพอดีช้อน น้ำร้อน เก้าสิบ มิลลิลิตร ชักชาสี่รอบเหมือนเดิมจ้า แล้วก็อย่าลืมแช่ชาไว้ สอง นาทีค่ะ ดึงรสชาให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น เมนูชาที่มีส่วนผสมของนมแนะนำว่าให้แช่ชาไว้นะคะ แต่ถ้าเมนูชาที่ไม่มีส่วนผสมของนมไม่ต้องแช่จ้า ได้น้ำชาเขียว หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่ชาเขียวลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ปริมาณชาปรับลดได้ตามความเข้มของยี่ห้อชาที่เราใช้ น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ชักชา สี่ รอบ แช่ชาเอาไว้ สอง นาทีเหมือนเดิมค่ะ บีบสกัดน้ำชาเขียวให้ได้อยู่ที่ เจ็ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง oz. เทคนิคการเทแยกชั้นสำหรับมือใหม่ให้เราใส่น้ำแข็งไปประมาณ สามส่วนสี่แก้วก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนชงด้ามยาวเนี่ยแหละคนผสมลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ และค่อยเติมน้ำแข็งลงไปทีนี้กดอัดแน่นๆให้เต็มแก้วได้เลยนะ จากนั้นก็ค่อยๆเทชาเขียวชั้นบน เทวนรอบแก้วช้าๆนะคะ สังเกตว่าลี่จะเทวนไปเรื่อยๆ ไม่เทวนกระจุกเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นน้ำหนักของชาที่ทิ้งตัวลงไปกระจุกเดียวอ่ะ จะทำให้ไม่แยกชั้นทูโทน ชาเขาจะไปไหลกองฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเทวนเขาก็จะเนียนเรียบแยกชั้นเสมอแบบนี้ ปิดฝาเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า หมุนโชว์ตัวให้ดูว่าถ้าใช้เทคนิคนี้เขาก็จะแยกชั้นสวยงาม ใครที่เพิ่งฝึกใหม่ถ้าใช้น้ำแข็งบดจะทำง่ายกว่าน้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ แต่ถ้าใครชำนาญแล้วใช้น้ำแข็งอะไรก็สามารถแยกชั้นได้หมด ก่อนเสิร์ฟอย่าลืมกระซิบลูกค้านิดนึงนะคะ ว่าให้คนก่อนดื่มจ้า รสชาติที่ได้เนี่ยจะเป็นรสชาเขียวแบบกลมกล่อม ไม่ได้เน้นชาเข้มหรือว่าฝาดหนักไปทางชามากนะคะ เพื่อที่จะดันรสชาติของมิ้นท์เย็นซ่าให้เด่นขึ้นมาด้วย หอมชาเขียวเป็นอย่างแรกเลย ขณะดื่มเราก็จะได้รสชาติชาเขียว ผสมกับรสมิ้นท์เย็นๆซ่าๆ ซึ่งรสมิ้นท์ก็ไม่ได้โดนกลบนะคะ ยังโดดเด่นแล้วก็ตีคู่มากับชาเขียว เป็นความกลมกล่อมที่ลงตัว ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมค่ะ อยากได้เมนูไหนมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ครั้งหน้าเจอกันค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.